สวัสดีครับ ทีนี้ก็มาถึงการพยากรณ์ช่วงเวลาเกิดเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็มาถึงคิวคนวันเสาร์ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ บางอย่างมันอาจจะตรง บางอย่างมันอาจจะใกล้เคียงนะครับ แต่ครั้งต่อไปก็ไม่แน่ก็อาจจะเอามาเทียบกับลายมือให้ดูนะครับ ว่าช่วงเวลาเกิด ที่อ่านอ่านไปเนี่ย ถ้าไปเทียบกับลายมือเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะ ตัดสินใจอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ ครั้งนี้ก็มาถึงคิวในช่วงเวลา กลางคืนนะครับ วันเสาร์ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้เกิดมามักจะมีโรคพันคอ ก่อให้เกิดความอุบาทในเรือน ก่อให้เกิดความทะเลาะวิวาทในบ้านเรือน บางทีพ่อแม่เองนั่นแหละ จะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน เพราะเหตุแห่งบุตรที่เกิดมาขาดความสุข หรือไม่ฉะนั้นตัวเองจะได้รับทุกข์ หรืออาจจะเป็นคนพิการง่อยเปลี้ยเสียขา หรืออาจจะเสียตาเสียเท้าอย่างใดอย่างหนึ่ง พึงระวังไว้เถิด อย่าเล่นซุกซนเมื่อตอนเป็นเด็ก ตนเองเป็นคนใจแข็ง แก่งกล้านัก มักไม่เชื่อฟังคำของใครง่ายๆ จะมีโรคร้ายประจำตัวอีกด้วย จะจากที่อยู่อาศัยไปอยู่ที่อื่น หาความสุขไม่ค่อยได้ ประกอบกับตนเองก็เป็นคนไวไฟ ชอบเป็นคนเจ้าชู้กับเมียคนอื่นเขา ข้อนี้ระมัดระวังใจของตนเองให้ดีด้วยนะครับ อันนี้ก็คือช่วงเวลาอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ วันเสาร์นะครับ กลางคืน ต่อไปก็จะเป็นวันเสาร์ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ เกิดมาตอนแรก มักจะสร้างความพลวันให้เกิดในครอบครัว เกิดความอุบาทวุ่นวายในบ้านเรือน พ่อแม่ถึงแก่การทะเลาะวิวาทกัน หรือมิฉะนั้นตนเองต้องพลัดพราก ไปอยู่ที่อื่น เป็นคนรูปร่างไม่ค่อยงดงามนัก เมื่อเกิดมาแล้วมักเลี้ยงยาก เพราะเป็นคนขี้โรคมีโรคภัยประจำตัว แต่พอเติบใหญ่พอจะเลี้ยงตัวได้ แล้วจึงตั้งฐานะ ของตนเองได้มั่นคง จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ ถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ต่อไปจะเป็นช่วงเวลาวันเสาร์ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้อาจจะตายตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก หรือถ้ารอดมาได้ ก็จะต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ต้องตายไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือมิฉะนั้นแล้วก็อาจเป็นสาเหตุให้พ่อแม่ต้องหย่าร้างจากกันไป หรือมิฉะนั้นพ่อแม่ของตนก็จะต้องมีคดีความให้ได้รับความเดือดร้อนต่างๆนานา ตนเองเมื่ออายุยังน้อยก็ได้รับความลำบากยากยิ่งแทบจะเอาตัวไม่รอด เมื่อเติบโตใหญ่ขึ้นมา ก็ค่อยจะสบายขึ้นมาบ้าง มักจะเกียจคร้านในการงานอยู่เนืองๆ รอให้ผู้ใหญ่ใช้สอยจึงจะยอมทำ แต่พอถึงวัยกลางคน ก็จะพอตั้งตัวได้ และเป็นคนที่มีอายุยืนยิ่งนัก นี่ก็คือช่วงเวลาวันเสาร์นะครับ ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว สามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาวันเสาร์ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ เมื่อเกิดมานั้นมีรกพันคอออกมา ก่อให้เป็นผลทำให้ตนเองเป็นคนใจกล้าแข็ง แรงด้วยทิฏฐิมานะ ชอบเข้าข้างตนเองมิค่อยเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้อื่น แถมยังมีนิสัยรักในการเล่นการพนันเป็นยิ่งนัก อยู่กึ่งระหว่างคนร้ายกับคนดี ความรู้ไม่สู้มีมากนัก ทั้งทรัพย์สินเงินทองก็หามาได้บ้างไม่ได้บ้าง คนก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้า เพราะเขาถือว่าเราเป็นคนอวดดี แต่ก็ยังมีดีอยู่บ้าง ที่อาสาเจ้านายทำประโยชน์ได้ จึงจะพอเลี้ยงตัวเองได้บ้าง แต่เป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นี่ก็คือช่วงเวลาของวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มสามสิบถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึงตีหนึ่งยี่สิบเก้านาทีนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้เกิดมานั้นเล่ามักอาภัพ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ของตนเองเกิด มักจะไปอยู่ต่างที่ต่างแดน ทั้งทรัพย์สินเงินทองต้องวิบัติเสียหาย มักมีแต่ความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจอยู่เนืองๆ พ่อแม่ก็ไม่ค่อยสนใจใส่ใจตนเองนัก เพราะมักจะปากแข็ง ไม่ค่อยยอมฟังใครง่ายๆ อาจจะต้องทนทุกข์ทรมานเมื่อถึงวัยกลางคนจึงจะได้ดี จนกระทั่งถึงวัยชราจึงตั้งตัวได้ และเมื่อวัยชรานั้นมักจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าใดนัก นี่ก็คือช่วงเวลาของวันเสาร์นะครับ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งโดยประมาณนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเวลา ตีหนึ่งสามสิบนาทีถึงตีสองห้าสิบเก้านาทีนะครับ ผู้เกิดมาในช่วงเวลานี้เกิดในชะตาที่ไม่ค่อยดีนัก เมื่อเกิดมาพาให้พ่อแม่เกิดการทะเลาะวิวาทบาดหมาง ถึงกับอาจจะแยกทางกันเดิน หรือไม่ฉะนั้นก็เป็นผลร้ายให้พ่อแม่ทุกพลภาพ หรือไม่ฉะนั้นตนเองนั่นแหละต้องพลัดพรากจากที่เกิดไปอยู่ที่อื่น ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีใครเห็นคุณงามความดี ถือเสียว่าร้ายเสมอ เพราะตนเองมักเอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ จะทำการงานใดถือเสียว่าดีกว่าผู้อื่นเสมอ ทำให้เข้าหน้ากับญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ แต่พอเติบใหญ่จะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ด้วยตนเอง ด้วยความเหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่งนักกว่าจะตั้งตัวได้นะครับ อันนี้ก็คือในช่วงเวลาตีหนึ่งสามสิบถึงตีสองห้าสิบเก้านาทีตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นวันเสาร์ในช่วงเวลา ตั้งแต่เวลาตีสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึงตีสี่ยี่สิบเก้านาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ เกิดมาแล้วมีชะตาที่แข็งยิ่งนัก จึงมิได้อยู่กับพ่อแม่ เข้ากับพ่อของตนเองได้ แต่ฝ่ายแม่ไม่ค่อยสนใจ เป็นคนอาภัพแม่ แม่ไม่ค่อยใส่ใจสนใจเท่าใดนัก หรือแม่อาจจะไม่ค่อยรักหรือมีเวลาเลี้ยงดู แต่ไปหนแห่งใดนั้น มักมีคนเป็นอันมากคอยรักใคร่เอ็นดู เพราะเป็นคนรู้จักเจียมเนื้อเจียมตนเสมอ และขยันขันแข็งในการทำงานรับใช้ผู้บังคับบัญชา ต่อไปจึงจะมียศศักดิ์สูง แต่พี่น้องไม่ค่อยพอใจ ให้การคบหาสมาคมกับตนนัก จึงเป็นคนอาภัพทางวงศาคณาญาติพี่น้องนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเวลาที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในช่วงเวลายามสุดท้าย ตั้งแต่เวลาตีสี่สามสิบนาทีถึงตีห้าห้าสิบเก้านาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ชะตานั้นมักจะตายตั้งแต่ยังน้อย หรือมิฉะนั้นถ้ารอดมาได้ ก็ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องของตนเอง เพราะมีคนขอเอาไปเลี้ยงไว้ เจ้าชะตากล้าแข็งเป็นยิ่งนัก เกือบจะตายครั้งหนึ่งเมื่ออายุประมาณได้เจ็ดขวบ เพราะมีโรคภัยติดตัวมาตั้งแต่เกิด และเมื่อพ้นแล้ว ก็ไม่เป็นอะไรต่อไปอีก เป็นคนที่มีความฉาดฉานไม่เกรงกลัวคน ถือใจตนเองเป็นสำคัญ ไม่ยอมเชื่อฟังคำของผู้อื่นง่ายๆ แต่เป็นคนมีทรัพย์ จึงมิค่อยตกอับและมีทรัพย์สินเงินทองใช้อยู่เสมอ อันนี้ก็คือในวันเสาร์นะครับ ในช่วงเวลาสุดท้ายตีสี่สามสิบนาทีถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วงเวลาเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับ อาจจะตรงใจถูกผิดบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ส่วนที่ยังหลงเหลือก็จะเป็นช่วงวันอาทิตย์ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมา สวัสดีครับ